ตัวแท็บเล็ตที่พีใช้นะครับผมในการพกพานะครับ พี่รู้สึกว่ามันจับแล้วมันเบาดีครับกับเจ้า Realme Pad Mini ครับซึ่งเป็นตัวที่พีเอามานะครับผมทำการดูหนังฟังเพลงดีครับ สวัสดีครับผม PrePlay นะครับผมวันนี้พีจะมานะครับผมให้ดูว่า PrePlay นะครับผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวันของพีนะครับเช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตแล้วก็ตัวหูฟังนะครับว่าพีใช้อะไรบ้างครับอันนี้นะครับก็คือพีนะครับผมทำการใช้งานจริงๆนะครับว่ามีอะไรบ้างครับณตอนนี้และปัจจุบันนะครับก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับว่าพีใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับพีนะครับผมใช้ตัว iPad นะครับผมตัว ipadpro ปี 2021 นะครับตัว CPU M1 นะครับหน้าจอ 12.9 นี้นะครับที่พีเอามาทำการตัดต่อเพื่อนๆให้ดูในคลิปนะครับผมนี่เลย นี่เห็นไหมว่าอันนี้พีนะครับผมทำการตัดต่อจริงเป็นตัวที่พีใช้งานประจำนะครับผมกับเคสของตัวซูกูนะครับเป็นเคสที่สามารถปรับระดับได้พีว่ามันโอเคมากเลยครับผมนี่เลย นี่มันปรับได้โอเคมากครับกับเคสแล้วก็ต่อมานะครับพีใช้หูฟังเกือบๆประมาณ 7 เดือนแล้วครับกับหูฟังตัว AirPods 3 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเคสก็เป็นเคสที่พีชอบมากครับมันหนาดีครับผมในการใส่เคสนี่อันนี้พีพกประจำนะครับผมในการใช้งานต่อมาครับเป็นเครื่องที่พีใช้ถ่ายวิดีโอนะครับก็คือแบบว่าบางทีนะครับพีอัดวิดีโอด้วยตัวนี้ครับผมมันเป็นตัว iPhone 12 mini ความจุ 256 นะครับที่พีทำการอัดวิดีโอนะครับแทนตัว iPhone 13 Pro Max ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นตัวที่พีใช้ประจำนะครับอันนี้คือเครื่องหลักนะครับที่พีใช้นะครับก็คือเอาไว้อัดวิดีโอนะครับกล้องหลังมันคมชัดดีครับในการใช้งานแล้วก็ส่งผ่านตัว AirDrop นะครับผมเข้าไปใน iPad เพื่อทำการตัดต่อแล้วก็บางทีก็ตัดต่อผ่านตัว Luma Fusion ในตัว iPhone เลยครับ นี่เลยต่อมาครับพีก็ใช้ตัวนี้ครับในการเล่นเกมนะครับผมเพราะว่าพีชอบมากครับกับตัวของเจ้า Realme นะครับผมพีชอบมากครับผมในการเอามาเล่นเกมนะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับกับตัวนี้นะครับนี่เลยนี่ อันนี้นะครับอันนี้พีก็ใช้2ตัวนี้แหละตัดต่อเดี๋ยวให้ดูกันว่าใช้จะจริงไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับโปรแกรมตัดต่อที่พีใช้ นี่ครับ นี่ครับ นี่พีให้ดูนะครับว่าพีใช้ในการตัดต่อตัว Luma Fusion นะครับ นี่ครับ ใช้ตัวนี่ครับพีก็ใช้จริงๆนะครับเห็นไหมว่าพีใช้ในการตัดต่อ Luma Fusion นะครับกับ iPhone 12 mini ถือว่า CPU นะครับผม A14 Bionic ก็ทำงานดีของมันมากอยู่แล้วครับในการใช้แล้วก็เป็นตัวแท็บเล็ตที่พีใช้นะครับผมในการพกพานะครับพีรู้สึกว่ามันจับแล้วมันเบาดีครับกับเจ้า Realme Pad Mini ครับซึ่งเป็นตัวที่พีเอามานะครับผมทำการดูหนังฟังเพลงดีครับมันเบามือดีครับเวลาเราพกพาไปไหนมันก็ง่ายในการใช้งานนะครับพีก็ใช้ในส่วน SSD นะครับ External พีก็ใช้ของยี่ห้อนี้นะครับนี่เพื่อเอาไว้เชื่อมต่อกับตัว iPad เราครับ เพราะว่าบางทีข้อมูลมันเต็มนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างครับลำโพงที่พีใช้ก็ JBL ครับ เวลาเราพกพาแล้วก็เอาตรงห้อยคอครับไปทำฟังเพลงครับที่ทำงานก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับการใช้งานของพีก็ประมาณนี้ครับผมที่อุปกรณ์ที่พีพกพาไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันบางทีมันอาจจะเยอะ เพราะว่าแบกทีละทีก็หนักเอาการอยู่ครับในการใช้งาน แล้วก็ตัวไมค์นะครับที่พีใช้ก็คือตัวไมค์ของ Saramonic นะครับที่ใช้ในอัดเสียงครับเพื่อนๆถามหลายคนมาว่าใช้ไมค์อัดเสียงตอนนี้ครับพีอัพเป็นตัว Saramonic นะครับผม Blink 500 Pro นะครับผมในการใช้งานครับ แล้วก็ที่ชาร์จตัวนี้ครับพีใช้ประจำใช้กับเกือบปีแล้วครับของ ZMI นะครับเอามาชาร์จ iPad iPhone นี่ครับพีชาร์จปัจจุบันอยู่ครับ ในส่วนปากกานะครับพีใช้ปากการาคาไม่เกิน 500 นะครับ ไม่ใช่ปากกา Apple Pencil 2 นะครับ เป็นตัวที่สามารถใช้กับ Gen 1 ก็ได้ หรือว่า iPad ที่รุ่นเก่าก็สามารถใช้งานได้นะครับ พูดง่ายๆว่าคือ iPad ที่รองรับปากกาสามารถใช้งานได้หมดนะครับ นี่เลย ก็ในส่วนที่วางนี่คนหลายคนถามมาเยอะมากก็คือมันหมุนได้ครับ ไว้วาง MacBook วางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้หมดนะครับผมในการใช้งานแล้วก็จอพีก็ใช้แบบเดิมๆครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะอัปเดตนะครับยังไงเพื่อนๆก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมถ้ากดไลค์กดแชร์บางทีก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ PrePlay ก็จะไป